สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับมาดามอ้อนแอนอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ ยังไงฝากเพื่อนๆ ช่วยกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่อง verb กันนะคะว่ามันละเอียดอ่อนและลึกซึ้งแค่ไหนนะคะอ้อนไปได้ชีตตัวหนึ่งมานะคะของคุณครูนะคะ เดี๋ยวอ้อนจะขึ้นภาพค้างไว้ตรงท้ายคลิปแล้วกันนะคะ ชีตมีหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ มีอยู่ทั้งหมด 2 แผ่นมี 4 หน้านะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ถ้าใครไม่ได้ชีตนี้ก็ไปถามคุณครู ถ้าไม่ได้จริงๆก็อาจจะครอปหน้าจอแล้วก็ให้แฟนปริ้นออกมาให้นะคะ เป็นชีตที่ละเอียดแล้วก็ดีมากๆเลยอ้อนว่าเนาะนะคะ เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ ชีตนี้มันจะสรุปไว้แต่มันมีเนื้อหาที่เยอะเหมือนกันเนาะ แต่อ้อนจะเอามาขึ้นกระดานให้รวบยอดสรุปให้กันละกัน เห็นไหม ชีตนี้มันสรุปไว้ดีมาก แต่ถ้าใครท่องได้ทั้งหมดก็จะเก่งมากเลยเพื่อนๆ แต่ถ้าใครไม่ได้ก็เอาเป็นตัวที่เราใช้บ่อยๆ ก็แล้วกันเนาะ โอเคค่ะเพื่อนๆ เรามาดูที่กระดานกันนะคะอ้อนขอสรุปเรื่อง verb นะคะ หรือว่าคำกริยาเนี่ย มันจะสามารถผันไปได้หลายๆช่อง ซึ่งคล้ายคลึงกับภาษาอังกฤษนะคะ เอาคร่าวๆเลยละกันเนาะ ที่เราจะเรียนวันนี้มันจะมีอยู่ 4 ช่องนะคะ ช่องตัว infinitive นะคะ มันจะเป็นตัวหลักเลยที่เราก็ใช้บ่อยเหมือนกันนะ มันจะใช้ร่วมกับนะคะ เวลาเราจะพูดเกี่ยวกับกริยาตัวไหนที่มันจะมีคำว่า att ขึ้นต้นนะคะ กลุ่มเราจะใช้ในช่องนี้นะคะ infinitive นะคะ หรือว่าจะใช้ hjälp verb นะคะ หรือว่า verb ช่วยอะไรก็ตาม มันก็จะบวกด้วย verb ของช่องนี้เสมอนะคะเพื่อนๆ เช่น ska, vill, måste, kan, bör, får อะไรพวกนี้นะ จะตามด้วยช่องของ verb ที่เขาเรียกว่า infinitive นะคะ ต่อไปนะคะ ช่องต่อไปนะคะ ช่องที่ 2 นี้คือช่อง presens นะคะ หรือว่าช่องปัจจุบันนะคะ แต่ภาษาสวีเดนบางทีก็ใช้สำหรับอนาคตได้ด้วยเหมือนกันนะ แล้วก็ช่องต่อไปนะคะ ช่อง preteritum นะคะ หรือเรียกกันคร่าวๆว่าช่องอดีตนะคะ อดีตทั่วๆไปก็ใช้ช่องนี้นะคะ ส่วนช่องสุดท้ายนะคะเป็น supinum นะคะ แต่ในบางตำราในชีทที่อ้อนเอามาโชว์ให้ดูนั้นมันจะเขียนว่า perfect นะคะ perfect ก็คือการใช้ har แล้วบวก verb ตัวนี้นะคะ หรือว่ามันจะมีอีกทีนึง plusquamperfect ก็เป็น hade แล้วบวกตัวนี้เหมือนกัน อ้อนก็เลยเขียนว่า supinum ดีกว่าเนาะ supinum สังเกตง่ายๆ มันจะลงท้าย ส่วนใหญ่จะเป็น T นะคะ หรือ AT RT อะไรพวกนี้นะ แต่มันก็มีเนี่ยเห็นไหมทำไมเขาถึงแบ่งเป็นหลาย ๆ กลุ่ม หลาย ๆ กลุ่ม เพราะว่ามันไม่เสมอไปนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราค่อยมาดูทีละตัวนะ โอเคนะคร่าวๆเมื่อกี้ไปแล้วนะคะ ว่าแต่ละอันมันเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเรามาดูกรุ๊ปหนึ่งกันนะกรุ๊ปหนึ่งคือ verb ที่เราจะเน้นความสำคัญที่ช่องของ present นะคะ present กลุ่มพวกนี้มันจะลงท้ายด้วย OR นะคะ OR เวลามันผันมันให้เป็นอดีต preteritum มันจะเป็น RDE แทนนะคะ แล้วก็ถ้าเป็น supinum มันก็จะเป็น RT นะ เรามาดูตัวอย่างเราจะได้ไม่งงนะ Arbeta นะคะ Arbeta Arbetar Arbetade Arbetat นะคะ เนี่ย มันจะผันแบบเนี้ยเพื่อนๆ คือถ้าเกิดว่าเราจำได้เราก็จะสามารถเอาไปสร้างประโยคหรือว่าเวลาพูดแล้วก็คนก็จะได้ไม่งงว่าเออเราพูดถึงอดีตปัจจุบันหรือว่าอนาคตนะโครงสร้างของการแต่งประโยคอะ่ะมันจะต้องอาศัยความแม่นยำถูกต้องเรื่องพวกนี้ด้วยเหมือนกันนะ เออ นะ ตัวอย่างต่อไป börja นะคะ börja börjar började börjat เห็นไหม มันจะเปลี่ยนไปประมาณนี้นะเพื่อนๆ สังเกตว่าไอช่องแรกนี่นะคะ infinitive ส่วนใหญ่จะเป็นลงท้ายด้วยอ้ออ้ออ้อนะคะ ส่วนใหญ่แต่ไม่ทั้งหมด ยกเว้นมีเห็นไหมกรุ๊ป3ที่อ้อนว่าจำให้หมดก็จะดีมากกรุ๊ป3ก็จะมีไม่กี่ตัวเองเช่น bo true นะคะ no mu see bureau free spy spe นะคะ <laughs> นะคะ กลุ่มพวกนี้จำได้หมดให้หมดได้จะดีมากนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากัน แล้วก็กรุ๊ป4ก็จะประมาณนี้นะ เห็นไหม เพราะฉะนั้นค่อยๆจำกันไปนะเพื่อนๆ กรุ๊ปหนึ่งเมื่อกี้เราผ่านไปแล้วกลุ่ม <laughs> นะคะกรุ๊ปหนึ่งนะคะคือกลุ่มของ present ที่ลงท้ายด้วย OR นะคะ เราจะผ่านไปตามนี้ ต่อไปกรุ๊ป2นะคะ คือกลุ่มพวกที่ลงท้ายด้วย ER นะคะ มันจะผันแบบนี้ กรุ๊ป 2 ก็มี 2A 2B ด้วยนะเพื่อนๆ infinitiv นะ R แล้วก็ present เป็น ER นะ preteritum เป็น DE นะ supinum เติมด้วย T นะ ดูตัวอย่างแล้วค่อยๆจำไปจะได้ไม่งง Stänga stänga stängde stängt นะคะ กรุ๊ป 2 ก็มี A กับ B ใช่ไหม ที่แตกต่างกันก็คือ 2B อ่ะ มันจะลงท้ายด้วย KPTS ไม่ใช่ลงท้ายที่สุดนะ เป็นลงท้ายก่อนตัว A อ่ะ สังเกตดู läsa åka köpa byta เห็นไหม ก่อนตัว A ลงท้ายด้วย PT เอ้ย KPTS นะคะ พวกนี้จะเปลี่ยนในช่อง present จะเป็น ER นะคะ แล้วก็ preteritum จากที่ 2A มันเป็นเติม DE นะ แต่ 2B มันจะเป็น TE แทน เห็นไหม Läste åkte köpte bytte นะ แต่ว่าช่อง supinum นะคะ มันก็ยังคงเติม T ต่อท้ายไปนะ แต่ละกรุ๊ปมันจะไม่เหมือนกัน เพื่อนๆ เรามาต่อนะคะ เรามาต่อ ตอนแรกลืมอธิบายไปว่า จริงๆ แล้วมันไม่ได้เติม OR หรือเติม ODE หรือว่าเติม OT เฉยๆ นะเพื่อนๆ มันต้องมาจากรากศัพท์ของตัว infinitive เนี่ยนะคะ เราตัดตัว O ออกไป เช่นนะ arbeta ใช่ไหม เราตัดตัว O ออกไป รากศัพท์มันก็เลยกลายเป็น arbet เฉยๆ นะ แล้วค่อยมาต่อ OR ก็เลยกลายเป็น arbeta หรือว่าถ้าช่องต่อไปก็จะกลายเป็น arbetade หรือ arbetat อย่างเงี้ยเพื่อนๆ ตัดตัว O ออกไปแล้วค่อยเติมตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ อย่างนี้นะเพื่อนๆ จะได้ไม่งงนะ โอเค ถ้าไม่งงเดี๋ยวเราไปต่อนะเพื่อนๆ นะ <laughs> หัวเราะกันเข้าไปเพื่อนๆ ครูก็ผีบ้าเนาะ ครูก็อู้ไปเลยเนาะ อ่ะ อย่าบ้าตามครูแล้วกันนะคะ <laughs> เพื่อนๆ อ่ะ ต่อไป เมื่อกี้เราจบกรุ๊ป 2 ไปแล้วนะ ก็เอานะ ถ้าเพื่อนๆ งงก็ไม่ต้องงง อ่านไปเรื่อยๆ ทำความเข้าใจไปเรื่อยๆ จำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็ได้เองเพื่อนๆ เป็นกำลังใจให้กันนะเพื่อนๆ สู้ๆ ส่งหัวใจ hjärta ไปให้เนอะ อ๋อ ต่อไปกรุ๊ป 3 กรุ๊ป3อ้อนขึ้นว่าต้องจำจำเลยจำเลยจะดีมาก เพราะว่ามันมีแค่ไม่กี่ตัว นี่นะตามนี้เลย แล้วก็อาจจะมีอีก แต่เราไม่ค่อยได้ใช้บ่อยหรืออะไรยังไง ก็จำเท่าที่อ้อนเขียนไว้นี่ก่อนก็ได้ แล้วก็ในชีตมันเขียนไว้เยอะกว่านี้นะ แต่อ้อนขึ้นกระดานให้ 2 ตัวนี้ก็แล้วกัน Bo bor bodde bott เห็นไหม เวลาอ้อนที่อ้อนเขียนเนี้ยทุกครั้งเหมือนที่อ้อนบอกเมื่อกี้คือรากศัพท์ของมันแล้วเติมตัวนี้ลงไป อันนี้ก็พอดีในช่องนี้มันไม่มีอไง มันก็เลยทุกคนต้องจำนะ รากศัพท์ของ infinitive ช่องนี้ไม่มีตัวอนะ ก็รากศัพท์มันคือตัวนี้แหละ แล้วเติมด้วย r ในช่องนี้ แล้วช่องนี้ก็เติม dde ไป แล้วก็ช่องนี้ก็เติม tt อย่างเงี้ยเพื่อนๆนะ เพื่อนๆขออนุญาตบางทีก็พูดภาษาอังกฤษปนมาเพื่อนๆ ขอโทษขอโทษ บางทีมันหัวมันสับสนนะเพื่อนๆ <laughs> อย่าว่าอย่าด่าอย่าว่ากันนะช่อง3นี่จำไว้นะเพื่อนๆ มันไม่ยากเกินไป แต่มันก็จำได้อยู่อ้อนว่านะจำที่สำคัญว่ามันจะเป็นอะไรอะไรต่อไปอย่างนี้แล้วกัน ต่อไปกรุ๊ป4นะ กรุ๊ป4ก็มี 3 กลุ่มย่อย 4.1 4.2 4.3 กลุ่มนี้เขาเรียกว่า starka eller oregelbundna verb นะคะ svåra verb นะคะ เป็น verb ที่เป็นกลุ่มที่มันเปลี่ยนไปหลากหลายรูปแบบ มันก็เลยเป็นกลุ่มที่เขาเรียกว่ามันยาก แล้วก็ให้จำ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  แล้วก็ใช้ความเข้าใจนะ หรือว่าความเคยชินไปด้วย เพราะว่าบางทีเราก็อาจจะจำไม่หมดอ่ะเพื่อนๆ ใหม่ๆก็จำไม่หมดก็ไม่เป็นไรใช้ความเคยชินไปนะ ออนจะมายกตัวอย่าง 4.1 ใช้กันบ่อยๆ dricka dricker drack druckit เห็นไหม ที่เขาบอกว่าสังเกตตรงนี้เขียนว่า I เป็นตัว e นะ ตัว i ตัว e เนี่ยแหละ <laughs> ภาษาสวีเดนมันอ่านว่า e นะ แต่ว่าภาษาอังกฤษมันอ่านว่าตัว i นะเพื่อนๆอ่ะตัว i แล้วกันเนาะ <laughs> dricka เห็นไหม หรือว่า sitta ตัวนี้ verb ของตัวหน้านี้เป็นตัว i นะ พอมาเป็นอันนี้ก็เป็นตัว i เหมือนเดิม แต่เปลี่ยนตรงนี้ด้วยเป็น er er นะ แล้วตรงนี้เปลี่ยนจากตัว i เป็น o นี่คือจุดสังเกตของเขาเขาบอกอย่างนี้ แต่บางทีถ้าเราไม่จำมาเราก็แบบมันต้องใช้ความเคยชินนะเพื่อนๆ ผิดแล้วผิดอีกผิดแล้วผิดอีกแล้วจะจำเอง drack นะ แล้วก็ตัวนี้เปลี่ยนจากตัว i เมื่อกี้ตัวแรก นี่นะ ให้กลายเป็น u แล้วเติม it เข้าไปอีก โอเคนะเพื่อนๆจำไม่ได้ก็จดไปก่อน เดี๋ยวมันก็จำได้เอง Sitta sitter satt suttit เห็นไหมใครจำได้จำได้ค่ะจำไป <laughs> นะเพื่อนๆ ต่อไป 4.2 <laughs> คุณแม่หัวเราะ <laughs> อีลูกผีบ้ามึงสอนอะไร 4.2 เพื่อนๆ เปลี่ยนจาก I I เนี่ยนะ หรือ E เนี่ยนะ เปลี่ยนเป็นอันนี้ไม่ค่อยเปลี่ยนมาก 2 ตัวนี้เหมือนกัน แต่เติม er นี่ไปนะ Skriva skriver skriv skrivit ตัวนี้เปลี่ยนแต่ตรงหลังนี้แล้วก็เติม t อะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆ เขียนเขียนไปบ่อยๆ เวลาถามครูนะเมื่อก่อนถามครูว่าครูทำไงให้จำอ่ะมันแบบยากอะครูบอกว่ายกไหล่ใส่แล้วบอกว่า มันไม่มีอะไรจะช่วยเธอได้หรอกเธอก็แค่อ่านและเขียนบ่อยๆ จบไหมครูก็ตอบมาอย่างเงี้ยเพื่อนๆเขามีหลักให้จำเฉยๆแต่มันก็โอ้ยยิบย่อยยังเลยนะเพื่อนๆแต่อัน verb นี่ไม่ค่อยเยอะแล้วนะ ไปเจอไอตัวคำนาม substantiv ที่มันผันนั่นเดโอ้ยมีตั้งหลายข้อเพื่อนๆเอ้ยนะ 4.2 ไปแล้วนะเพื่อนๆ ต่อไป 4.3 ก็เปลี่ยนตามนี้เลย ตัว y หรือว่าตัว u เนี่ยนะ ภาษาสแวนก็ e หรือว่าตัว u เนี่ยนะ u เนี่ยนะอ่ะจะเอาอังกฤษหรือสแวนกันแน่เพื่อนนะ ประมาณนี้เปลี่ยนจากตรงนี้เป็นอันนี้นะ แล้วช่องต่อไปก็เปลี่ยนเป็นตัว e นะ แล้วช่องสุดท้ายก็เปลี่ยนเป็น u นี่นะ อ่ะเราลองมาอ่านกันดูนะ เอาคำไหนที่ใช้บ่อยเอาหน้าตัวนี้ใช้บ่อย bjuda นะ เปลี่ยนเป็น bjuder นะ หรือว่าอันนี้เปลี่ยนเป็น อ่านว่า bird แล้วนี้เป็น budit นะ หรือว่า 3 ตัวนี้ใช้บ่อย gå få se นะ เรามาดู gå ก็เปลี่ยนเป็น går gick gått เห็นไหมจำจำเพื่อนๆ få får fick fått se ser såg sett เห็นไหมเพื่อนๆเอ้ยจำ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 ไม่รู้จะอธิบายว่ายังไงแล้วเพื่อนๆ ตามนั้นนะคะ คลิปนี้ก็เป็นประมาณนี้ ถ้าเพื่อนๆยังจำไม่ค่อยได้ก็ไปหาชีตมาแล้วท่องท่องท่องจำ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 ท่องท่องท่องได้ท่องอีกท่องไม่ได้ ลืมก็สลับไปสลับมามีเคล็ดลับจะช่วยแค่นี้แหละเพื่อนๆนะแล้วบางทีเราจำไม่ได้เราก็อาศัยความเคยชินว่าเราใช้บ่อยๆอ่ะเราผิดบ่อยๆเดี๋ยวมันก็จะจำเองเพื่อนๆนะคลิปนี้ขอลาไปก่อนยาวจังเลยอ่ะมันอธิบายยากอยู่แล้วเพื่อนๆค่อยเจอกันนะคลิปหน้า เป็นกำลังใจให้กันด้วย กด subscribe ติดตามมาดามแอนด้วยนะคะ ฝากบ๊ายบายด้วยนะ Hej då.